เฮ้ยแกกล้าทำน้ำจิ้มหกใส่เสื้อฉันเหรอ รู้ไหมว่าเสื้อมันแพงแค่ไหน
โหป้าขนาดนั้นเลยเหรอครับ
ก็ใช่นะสิเสื้อผ้าฉันออกจะหรูหราไม่เหมือนเสื้อยืดธรรมดาธรรมดาของพวกแกหรอก
นี่ ป้าจุ๋มเอาเสื้อของคุณแม่ออมไปใส่เหรอคะ
สวยแล้ว
Lovely Family TV
ฝนเทลงมาเทลงมาเทลงมาให้หน้าตู้หงหน้าตู้หงหน้าตู้หงให้ทรงคอยเปียกเสื้อคอยเปียกเสื้อคอยเปียกฝนเทลงมาเทลงมาเทลงมาให้หน้าตู้หง
ป้าจุ๋มคะ
อ้าวคุณออมมีอะไรหรือเปล่าคะ
เดี๋ยวป้าถูบ้านเสร็จแล้วช่วยไปจ่ายตลาดให้ออมหน่อยนะคะ นี่ค่ะ
ได้ค่ะคุณออม เอ ว่าแต่จะมีงานเลี้ยงอะไรเหรอคะถึงให้เงินป้ามาซื้อของเยอะเชียว
หอ เย็นนี้จะมีปาร์ตี้ต้อนรับญาติของออมที่เพิ่งกลับมาจากต่างประเทศค่ะ
งั้นวันนี้ป้าจะทำอาหารให้สุดฝีมือไปเลยเอาให้ญาติของคุณหนูลืมรสชาติอาหารของต่างประเทศไปเลยค่ะ
ได้เลยค่ะป้าจุ๋ม ถ้างั้นเดี๋ยวออมออกไปข้างนอกก่อน ฝากป้าจุ๋มล็อกบ้านให้ดีๆด้วยนะคะ
ได้เลยค่ะคุณหนูออม ชุดคุณนายบ้านนี้ช่างหรูดีจริงๆถ้าเราใส่ไปเดินตลาดคนเขาคงคิดว่าเราเป็นคุณนายรวยมากแน่ๆรีบไปดีกว่า
ไส้กรอกร้านนี้อร่อยมากกรอบมากไปซื้อที่ไหนมาเหรอ
ซื้อที่ตลาดเมื่อกี้นี้ ใกล้จะหมดแล้วด้วย
จะหมดแล้วเหรอ รีบไปซื้อตุนสักหน่อยดีกว่าจะไปฝากญาติ
รีบไปรีบไป
ได้ ขอโทษครับขอโทษครับผมไม่ได้ตั้งใจครับ
เดินไม่ดูตาม้าตาเรือซุ่มซ่ามจริงๆเลย แกกล้าทำน้ำจิ้มหกใส่เสื้อฉันเหรอ รู้ไหมว่าเสื้อมันแพงแค่ไหน
โอ้โหป้า ไม่รู้หรอก ดูไม่เป็น แล้วมันแพงแค่ไหนล่ะป้า
มันแพงถึงขนาดพวกแกต้องทำงานเป็นปี ถึงจะมีปัญญาซื้อมาชดใช้ฉันยังไงล่ะ
โหป้า ขนาดนั้นเลยเหรอครับ
ก็ใช่นะสิ เสื้อผ้าฉันออกจะหรูหราไม่เหมือนเสื้อยืดธรรมดาธรรมดาของพวกแกหรอก
ยังไงผมก็ต้องขอโทษอีกทีนะครับคุณป้า
ขอโทษอย่างเดียวไม่ได้หรอก ยังไงแกก็ต้องชดใช้
โหป้า มันเป็นแค่อุบัติเหตุ อีกอย่างเพื่อนผมก็ไม่ได้ตั้งใจด้วย จะอะไรนักหนา
ฉันไม่เถียงกับพวกแกก็ได้ คุณหนูออม สวัสดีค่ะคุณหนูออม
ป้าจุ๋มคะ ไม่ต้องซื้อแล้วนะคะ ออมกลับถึงบ้านแล้ว ป้าจุ๋มรีบกลับมาช่วยเตรียมอาหารได้เลยนะคะ
ค่ะคุณหนูออม เฮ้ย สวยแน่เลย ทำไงดีเนี่ย มองอะไร ฝากไว้ก่อนเถอะ เฮ้ย ทำไงดีเนี่ยเลอะไปหมดเลยแล้วจะซักออกไหมเนี่ย เฮ้ย คุณออมก็มาเรียกไปอีก
อะไรของยายป้าเนี่ย สงสัยจะเข้าวัยทอง
เอานะ อย่าไปถือสาเลย
เฮ้ย เลอะไปหมดเลย เฮ้ย เป็นคราบซักไม่ออกด้วย ทำยังไงดีล่ะคราวนี้ เฮ้ย จะมาอะไรเอาตอนนี้ มาแล้วค่ะ นี่แก
ป้าคนนั้นนี่
แกมาทำอะไรที่บ้านหลังนี้ อย่าบอกนะว่าตามฉันมา
ผมไม่ได้ตามป้ามานะครับ
ถ้าไม่ได้ตาม แล้วแกมาทำอะไรที่นี่
ผมตั้งหากต้องถามป้า ป้ามาทำอะไรที่นี่
ป้าจุ๋มคะ เกิดเรื่องอะไรขึ้นเหรอคะ
ก็ไอ้ผู้ชายคนนี้มันเข้ามาบุกรุกบ้านคุณหนูค่ะ ไม่รู้ว่ามันจะเข้ามาทำไม่ดีไม่ร้ายอะไรหรือเปล่า
ไม่ใช่หรอกค่ะ เขาไม่ได้มาบุกรุกหรือทำไม่ดีไม่ร้ายอะไรหรอกค่ะ
หมายความว่ายังไงคะคุณออม
เขา เป็นญาติของหนู ที่หนูบอกป้าจุ๋มเมื่อเช้าไงคะ
ฮะ ญาติคุณออมที่กลับมาจากต่างประเทศนั่นเหรอคะ
ใช่ค่ะ
แล้วทำไมถึงแต่งตัวแบบนี้ล่ะคะ แถมเมื่อเช้ายังอยู่กับไอ้ผู้ชายหน้าโฉดนั่นอีกด้วย
ผมจะแต่งตัวแบบไหน หรือคบกับใคร มันก็คือสิทธิ์ของผม ถึงผมจะรวย แต่ก็ไม่ชอบแสดงตัวว่ารวย ไม่เหมือนป้าหรอก ที่ชอบดูถูกคนอื่น
เกิดอะไรขึ้นคะ ออมงงไปหมดแล้วเนี่ย
คือว่า
เมื่อตอนเช้า เราไปชนกับป้าคนนี้ แล้วทำเสื้อเขาเลอะ แต่ไม่ใช่เสื้อตัวนี้นะ เป็นเสื้ออีกตัวที่ดูหรู คล้ายกับตัวที่เราเคยซื้อเป็นของขวัญให้คุณน้าเมื่อหลายปีก่อนเลย
นี่ ป้าจุ๋มเอาเสื้อของคุณแม่ออมไปใส่เหรอคะ
ป้าไม่ได้ทำนะคะ พ่อหนุ่มคนนี้คงจะจำผิดคนแล้วล่ะ
เสื้อตัวนี้หรือเปล่าครับ
ใช่ ตัวนี้แหละ ที่เราซื้อเป็นของขวัญให้คุณน้า
สวยแล้ว
ป้าจุ๋มคะ
ค่ะคุณออม
หลักฐานชัดเจนขนาดนี้แล้ว ป้าจุ๋มยังจะมีอะไรแก้ตัวอีกไหมคะ
ไม่มีค่ะ ป้าขอโทษนะคะ ป้าผิดไปแล้ว
แล้วทำไมป้าจุ๋มถึงทำแบบนี้ล่ะคะ
ก็ตั้งแต่ป้ามาทำงานที่กรุงเทพ ป้าก็อยากมีเสื้อสวยๆใส่ ป้าไม่เคยมีเลยค่ะคุณหนู ป้าก็เลยถือวิสาสะเอาเสื้อของคุณนายมาใส่ ป้าขอโทษนะคะ ป้าผิดไปแล้วค่ะ อย่าไล่ป้าออกเลยนะคะคุณหนู
ผมไม่เอาเรื่องก็ได้ครับคุณป้า
จริงเหรอคะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
แต่คุณป้าต้องสัญญากับผมว่าจะไม่ทำแบบนี้กับคนอื่นอีก
สัญญาค่ะป้าสัญญาป้าจะไม่ทำแบบนี้อีกค่ะ
โห น่ากินมากเลยครับป้า
ใช่ครับ
เห็นว่าตอนนั้นชอบกินป้าก็เลยทำมาให้
ป้าคะ
ค่ะคุณออม
นี่ค่ะ
ให้ป้าเหรอคะคุณหนูออม
ใช่ค่ะ ถ้าป้าอยากได้เสื้อสวยๆอีกก็บอกออมนะ เดี๋ยวออมเอามาให้
ขอบคุณค่ะคุณหนูขอบคุณค่ะ
ทนไม่ไหวแล้ว ฉันขอกินก่อนนะ อร่อย
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ถ้าให้แค่มองดูเธอแล้วยิ้มก็คงจะทำไม่ได้เราจะปล่อยให้เธอเดินผ่าน